ตาเป็นมันส่องทะเบียนรถป้ายแดง น้ำรพีภัทรเพิ่งถอยมาหมาดหมาดเลขเด็ดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก นับถอยหลังอีกแค่สองวันเท่านั้นคอหวยก็จะได้ลุ้นผลหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันแล้ว ใครที่กำลังมองหาเลขเด็ดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก วันนี้ยังทัน เผื่อท่านอาจจะเจอเลขพลิกชีวิตถูกหวยรายวันใหญ่ไปครองก็เป็นได้ วันนี้เราจะพาไปส่องทะเบียนรถป้ายแดง น้ำรพีภัทรที่เพิ่งออกรถใหม่มาแบบสดสดร้อนร้อนแถมทะเบียนสวยมากเป็นแนวทางหวยงวดนี้ โดยมินตราชนิสาภรรยาน้ำรพีภัทรได้โพสต์ภาพต้อนรับรถคันใหม่ของครอบครัว รถตู้สีขาวคันใหม่ป้ายแดงที่มาส่งถึงหน้าบ้าน คอหวยไม่มีทางพลาดแห่ส่องป้ายทะเบียนไปตีเลขเด็ดก่อนหวยออกวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก ซึ่งทะเบียนป้ายแดงที่จับสังเกตกันนั้นก็คือ ลจุฬาเก้าหกเก้าห้า กรุงเทพมหานคร งานนี้คอหวยพลาดไม่ได้แล้วเตรียมหาซื้อให้ไวก่อนเกลี้ยงแผง สำหรับสถิติหวยวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนหลัง งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลที่ หนึ่งต่อ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เลขท้ายสองตัว เก้าสิบสอง เลขหน้าสามตัว ห้าร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยแปดสิบห้า เลขท้ายสามตัว สองร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยหก งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่ หนึ่งต่อ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เลขท้ายสองตัว สิบเจ็ด เลขหน้าสามตัว ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เลขท้ายสามตัว สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หกร้อยหกสิบแปด งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลที่ หนึ่งต่อ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขท้ายสองตัว หกสิบสี่ เลขหน้าสามตัว แปดร้อยเจ็ดสิบหก แปดร้อยแปดสิบสอง เลขท้ายสามตัว ห้าร้อยหกสิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่ หนึ่งต่อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าสิบห้า เลขท้ายสองตัว ยี่สิบเก้า เลขหน้าสามตัว หกร้อยยี่สิบห้า แปดร้อยแปดสิบสี่ เลขท้ายสามตัว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แปดร้อย งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่ หนึ่งต่อ สองแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เลขท้ายสองตัว สี่สิบหก เลขหน้าสามตัว สี่ร้อยสามสิบสอง ห้าร้อยเจ็ด เลขท้ายสามตัว หนึ่งร้อยสามสิบสอง แปดร้อยหกสิบแปด งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ หนึ่งต่อ เก้าแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง เลขท้ายสองตัว สี่สิบเจ็ด เลขหน้าสามตัว หกร้อยยี่สิบเก้า แปดร้อยเจ็ดสิบแปด เลขท้ายสามตัว สามร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดร้อยสี่สิบ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสามแปดหนึ่งหก เลขท้ายสองตัว เจ็ดสิบเก้า เลขหน้าสามตัว สองร้อยห้าสิบเอ็ด แปดร้อยสี่ เลขท้ายสามตัว สามร้อยยี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่หนึ่งต่อ หกแสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เลขท้ายสองตัว ศูนย์ห้า เลขท้ายสามตัว สี่ร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยห้าสิบสาม สามร้อยแปดสิบหก ห้าร้อยสามสิบสอง งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งต่อ หกแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ เลขท้ายสองตัว เก้าสิบห้า เลขท้ายสามตัว หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ห้าร้อยเจ็ดสิบหก งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่หนึ่งต่อ สองแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม เลขท้ายสองตัว หกสิบเก้า เลขท้ายสามตัว สามร้อยเก้าสิบ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าศูนย์สอง